อาจารย์ก็ทำการแท็กชิ้นงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เทคนิคของการเชื่อมท่าขนานนอนเนี่ยก็คือ ชิ้นงานต้องอยู่ในระดับสายตานะครับ ชิ้นงานต้องอยู่ในระดับสายตา นะครับ คือจะอยู่ต่ำกว่าสายตาไม่ได้ต้องอยู่ระดับสายตานะครับ สูงกว่าสายตา พอดีกับสายตา แต่อย่าต่ำนะครับอย่าต่ำเพราะฉะนั้น <coughs> ตอนนี้อาจารย์ก็ สูงกว่าสายตานะครับขีดแรกนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเชื่อมให้ดูนะครับ <coughs> เตรียมตัวชมนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะอาร์คยกกดนะครับเป็นชิ้นงานทดสอบนะครับ เป็นชิ้นงานทดลองนะครับอาจารย์ก็จะพาดมือไว้นะครับเดี๋ยวนะครับ อาจารย์จะพาดมือไว้นะครับ แล้วทำการอาร์คด้านปลายนะครับจะวางและเชื่อมตรงนี้เห็นไหมครับ พร้อมยัง ครับอีกรอบ นะครับอาจารย์จะอาร์คแล้ว ระยะอาร์คต้องชิดๆนะครับ อาจารย์จะระยะอาร์คจะชิด นะครับดูระยะอาร์คนะครับ เห็นไหมครับ เราจะไต่ตามเส้นนะครับไต่ตามเส้น เห็นไหมครับ ครับเห็นไหมครับ พอเวลาเราขัดนะครับ แนวเชื่อมนะครับ ตีแนวเชื่อมนะครับ ก็จะไต่ตามเส้นเห็นยังครับอันนี้คืออาร์คยกกดนะครับอาร์คยกกด นะครับเห็นไหมครับ แนวก็จะตรงค่อนข้างจะตรงนะครับไล่มาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงเป็นไงครับ เห็นไหมครับตีแนวไต่ตามเส้นจะได้ตรงนะครับตัดจะได้ตรง เดี๋ยวอาจารย์จะ สอน สกิดอาร์คนะครับวิธีการสกิดอาร์คการทำยังไง นะครับ เดี๋ยวจะสอนนะครับ เดี๋ยวสอนของมือซ้ายก่อนนะครับมือซ้าย อาร์คยกของมือซ้ายนะครับ มือซ้าย เราจะต้องเดินจากซ้ายมาด้านขวานะครับ แป๊บนึงครับ ขวามาซ้ายครับโทษทีนะครับเราจะต้องเดินจากด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับ คนถนัดมือซ้ายนะครับคนถนัดขวาเดินจากซ้ายมาขวาครับ นะครับ มุมเหมือนเดิมเลยครับอาจารย์ก็จะพันอย่างนี้นะครับพันเห็นไหมครับ พันไว้ นะครับพันไว้ จะได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลาอาร์คนะครับหรือ ถ้าอยู่ใกล้ก็จับหัวอย่างเดียวนะครับเอียงมุม 70หักเข้าหาตัว30นะครับแล้วทำการอาร์คยกกดนะครับดูมือซ้ายนะครับ ดู นะครับ มือซ้ายนะครับ อาจารย์ก็จะเคาะแนวให้ดูนะครับ นะครับมือซ้าย ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับก็พอสอนให้ดูได้นะครับ เห็นนะครับ ครับ คราวนี้เราก็จะสอนมือขวานะครับคราวนี้มือขวาเราจะทำการ เชื่อมแบบ สกิดอาร์คนะครับสกิดอาร์ค มือขวานะครับ มือขวาเราประคองได้มันจะแม่นกว่านะครับเพราะว่าเราใช้การประคอง ถ้ามือซ้าย ไม่มีตัวประคองนะครับใช้ยกมือหน่อย ครับ ประคองมืออย่างเดียวนะครับเมื่อกี้ที่อาจารย์ประคองมือก็คือเดินแล้วประคองมาเรื่อยๆนะครับมันเมื่อยนิดนึง ครับ ดู สกิดอาร์คนะครับ ตั้งมุม นะครับ ตั้งมุมนะครับแล้วอาจารย์จะสกิดอาร์คเลยนะครับเห็นไหมครับตั้งมุมครับแล้วค่อยๆดึง นะครับดึงค่อยๆดึง นะครับดึง นะครับ สกิดอาร์คนะครับ เห็นนะครับ อาจารย์ก็ แทบจะไม่ต้องเคาะสแลกนะครับ ครับค่อยๆนะครับหลุดหมดเลยครับ เห็นยังครับอันนี้คือ เชื่อม คนถนัดขวานะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเชื่อมคนถนัดซ้ายสกิดอาร์คให้ดูอีกแนวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเชื่อมสกิดอาร์คของคนมือซ้ายให้ดูนะครับ เห็นยังครับ ดูนะครับคนมือซ้ายนะครับเมื่อกี้อาจารย์ ไม่สามารถที่จะวางได้นะครับ วางได้ ครับเดี๋ยวอาจารย์ต้องประคองแขนเอานะครับเอาดูนะครับ สกิดอาร์คนะครับจับด้วยมือซ้ายเดี๋ยวแต่อาจารย์จะจับ ด้วยสองมือนะครับ การจับด้วยสองมือ นะครับดูนะครับ speed arc เอียง70หักเข้าหาตัว30นะครับค่อยๆดึง ค่อยๆดึงนะครับ อันนี้มือซ้ายนะครับ ท่าขนานนอนมือซ้าย นะครับพอเย็นตัว นะครับ ครับเห็นยังครับ เห็นไหมครับท่าขนานนอน คราวนี้นะครับ การต่อแนวนะครับการต่อแนวต้องมีนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะสอนการต่อแนวของคนมือขวาก่อนนะครับ ต่อแนวของคนมือขวา นะครับ ดูนะครับ ต่อแนวนะครับ การจะสะกิดอาร์คขึ้นมานะครับ ให้หยุด เดี๋ยวเราจะต่อแนวนะครับ เห็นไหมครับถ้าสแลกเท่ากันนะครับ แนวเชื่อมก็จะเท่ากันนะครับแต่ถ้าสแลกไม่เท่ากันแนวเชื่อมก็จะไม่เท่ากันนะครับ ดูนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะต่อแนวนะครับเวลาเราต่อแนวนะครับก็ดูมุมก่อนนะครับ ต่อแบบเย็นก็ดีนะครับ ต้องดูมุมนะครับมุมให้ดีนะครับ ยกกดนะครับ ต่อมุมนะครับมุมเราประมาณ70อย่างนี้ต่อเลยครับ นะครับต่อแนว ครับ เห็นยังครับ นะครับ พอต่อได้นะครับ แต่ความร้อนยังไม่ถึงนะครับ ต่อไปนะครับ อาจารย์ก็จะไปจุ่มน้ำนะครับ จุ่มน้ำ แล้วก็จะมาเชื่อม ใบงานต่อไปนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะมาเชื่อม ใบงานจริงกันนะครับ เดี๋ยวไปจุ่มน้ำก่อนโอเคนะครับ